การที่เราอยู่โดยมีเป้าหมายอะมันดี มันจะทำให้เราอยาก
อืม
success ในทุกๆจุดที่เราได้ลงไปแข่งขันอะเป้าของเราคืออะไร
ครับ
มันใช้ได้กับการเทรดการใช้ชีวิต
อืม อืม
เราก็ต้อง
อืมอืมอืม
แบ่งทุกอย่างให้มัน balance ชีวิต เราเราเสียเงินในการซื้อคอร์สเนี้ยถ้าเราสำเร็จเนี่ยมันได้เงินกลับคืนมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะลูกศิษย์ของโค้ชมิ้งหลายคนนะคะ ก็ดีใจกับเขาด้วยที่เขาแบบมีเวลาแล้วประสบผลสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจอยก็เห็นก็จะพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นมาใช้เวลามากขึ้นอะไรเงี้ยในการฝึกฝนนะคะ
ครับ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ โอเคครับอยากให้พี่จอยครับแนะนำตัวแล้วก็ปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ชื่อจอยนะคะ ปัจจุบันนี้ก็เป็น Business Consultant นะคะ แล้วก็เป็นดูแล Marketing ให้กับ Industrial Marketing แล้วก็ทำเกี่ยวกับอสังหา ช่วงนี้ก็คือพยายามหันหน้ามาจริงจังกับการเทรดค่ะ
ครับโอเคครับผมประสบการณ์ในการเทรดของพี่จอยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนถึงปัจจุบันตอนนี้ประมาณกี่เดือนหรือว่ากี่ปีแล้วครับ
อ่าตอนเทรดพวกคริปโตกับทองคำอะค่ะจะเป็นเริ่มช่วงโควิดค่ะ แต่ว่าเริ่มมาจริงจัง เพราะว่าเราไม่มีความรู้พอเราได้มาเรียนได้เข้าคลาสเนี่ยก็จะทำให้เราเรียนรู้จากโค้ชที่โค้ชอ่าสอน
อืมอืม
แล้วก็จากเพื่อนหรือว่าจากทีมโค้ชที่เขาเจอประสบการณ์อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปมาก เพื่อที่จะรวบสิ่งที่จำเป็นในการเทรดอะไรเงี้ยค่ะ เป็นบทเรียนออกมา
อืมอืมครับ
ค่ะ
ก่อนหน้าที่พี่จอยจะเข้ามาเรียนกับทางผมอ่ะพี่จอยเคยแบบศึกษามาก่อนไหมครับหรือว่าเคยลงเรียนที่อื่นมาก่อนไหม
ค่ะ เคยดู YouTube ดูอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เราอาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจนิดนึงแล้วเราก็อ่ามาเจอ
อืมอืม อืมอืม
เราก็เลยตัดสินใจบอกที่บ้านว่าเฮ้ยเราอยากเราอยากเป็น trader นะ เรา
อืม
อยากมีความรู้อย่างถูกต้อง
อืม
โดยที่ว่าไม่ใช่แบบฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้เป็นการเดา
ครับ
เราก็ต้องการเรียน
อืมอืม
อ่า เราก็เลยหาข้อมูลว่าเราจะเรียนกับใครแบบไหนที่เราฟังแล้วเราเข้าใจง่ายเพราะเราเป็นคนที่อายุแบบค่อนข้างจะสี่สิบเนาะ
อืมอืม ครับ
มันก็จะแบบว่าจะเข้าใจยากนิดนึง อาจจะต้องใช้เวลาในการไปเรื่องเทคโนโลยีอาจจะช้า
ครับ
แต่ว่าเราทำได้ แต่ว่าเราก็เปิดใจที่จะเรียนรู้ใหม่ๆ ซึ่งเราก็อยากประสบผลสำเร็จ เป้าหมายเราคือแบบนี้เราเราก็มาเล่าเรียน
อืมอืมอืม โอเคครับก่อนหน้าที่พี่จอยศึกษาเองอะครับตอนนั้นคือพี่จอยได้ได้ทดลองเทรดหรือยังครับหรือว่าได้ลงทุนได้เริ่มต้นลงทุนแล้วผลลัพธ์เป็นไงบ้างครับช่วง
ค่ะ ลงลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ตลาดหุ้นก็ก็ไม่ได้ขาดทุนนะคะแบบแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้เยอะเป็นกอบเป็นกำเราเป็นการ ดูข่าวแต่กราฟเนี่ยเราใช้สถิติ
อืมอืม
ก็ซื้อคิดว่าราคาเนี่ยโอเคเหมือนพ่อค้าแม่ค้าเลยซื้อถูกขายแพงเราอยากรู้จักกับตลาด
อืมอืม
Crypto อ่ะเราก็ไปสมัคร
อืม
Bitkub อะแต่ว่าเราก็เหมือนใช้หลักการเดียวกันซื้อถูกขายแพงพอใจที่จะซื้อราคานี้ก็ซื้อพอใจขายราคานี้ก็ขายมันก็มีได้บ้างเสียบ้าง
ครับ อ่ะ อืม โอเคก็คือสรุปแล้วตอนที่เราศึกษาเองแล้วก็แบบทั้งตลาดหุ้นด้วยแล้วก็คริปโตเนี่ยก็คือได้บ้างเสียบ้างเนาะตอนนั้นอืมอืมอืม
ค่ะ ใช่ เหมือน Crypto มันเสียง่ายกว่าหุ้นอ่ะหุ้นมันไม่มันไม่สวิงเท่า <laughs> คือหุ้นยังไม่
อ่า อ่าใช่ครับ คริปโตก็จะวิ่งซิ่งหน่อย
หุ้นยังไม่ หุ้นยังไม่เคยขาดทุนอ่ะแต่ว่าเรา
<laughs> ครับ
มันไม่ต้องดูทุกวันก็ได้
อ่าอ่าอ่า
เราลงไปจำนวนเท่านี้เท่านี้แล้วก็แบบ
อ่าฮะ
มันไม่ไม่ซิ่งเหมือนเหมือนตลาด
ครับ
Crypto กับทองคำค่ะ
ทำไมถึงมาเลือกที่จะมาเรียนกับทาง Mixer นะครับ
เพราะว่าพอเราฟังแล้วเราเข้าใจง่ายเราสมมติว่าเราเกิดปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถสอบถามโค้ชได้โค้ชได้
อืมอืม
ให้ความเข้าใจแล้วสิ่งที่เราชอบก็คือที่ได้เรียนไปแล้วเนี่ยเราชอบเรื่องเขาสอนเรื่อง mindset มันมันสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตในการเทรดด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอันเนี้ยอันเนี้ยจะพูดกับที่บ้านเสมอเลยว่าเออเราเราดีขึ้นเราไม่เสียเวลากับบางเรื่อง
อืม ครับ ครับ อืม
เรามุ่งไปที่จุดที่เราอยากเป็นเราอยากเป็นอะไรเราเป้าเราคืออะไรเราจะไม่ลืมตลอดเลยว่าสิ่งที่เราอยากได้ในชีวิตของเราอะคืออะไร
อืม อืม อืม
ทำให้เรารู้ดีกว่าเราอยู่ไปวันๆแล้วก็มันมันไม่มีเป้าหมายเป้าหมายเราต้องกำหนดแค่การทำบ่อยการอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ทำตามที่โค้ชได้ประมาณแบบ
อืม อืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับอืมอืมว้าวดีเลย
ใช่ค่ะแต่แต่บางอย่างมันไม่ถึงร้อยเพราะว่าเวลา ไม่โกหกเราติดเรื่องเวลากับบางทีงานด่วน
<laughs> โอเคครับพี่จอยคิดว่าเนื้อหาในการเรียนนะครับเนื้อเนื้อหาในคลาสเรียนเนี่ยนะครับเรียนลำดับนะครับมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็คิดว่ายากหรือว่าง่ายนะครับไปไหมครับ
ค่ะ เรื่องลำดับมาได้ดีค่ะก็คือการเริ่มต้นเนี่ยมันจะ
อืม
เรียนรู้เรื่องแท่งเทียนพฤติกรรมของตลาดเราต้องวิเคราะห์ตลาดก่อนว่าช่วงนี้มันเป็นแบบไหนเราจะได้ไม่ได้ไปแอดไปเอง
อืม ครับ
ต้องเริ่มวิเคราะห์แล้วก็ไล่ดูแต่ละ time frame ยอมไปยอมมาอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็การเทรดมันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ที่ที่ที่โค้ชแจ้งอะค่ะส่วนเรื่องเทคนิคเนี่ยมันมันต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์
ครับ อืม
แล้วก็การ forward test back test สุดท้ายเราก็จะเจอจุดสไตล์การเทรดเป็นของเราเองในจุดที่โค้ชสอนมาก็เหมือนสอนรวมๆแล้วก็
อืม อืมอืม
ให้ mindset ให้วิธีการ money management
ครับ
ให้ตารางมาใส่ back test ใส่อะไรเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งมีอุปกรณ์มาให้อยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะตักตวงได้มากขนาดไหนแล้วก็การทำทบทวนการทำบ่อยการแบ่งเวลาซึ่งทุกคนจะได้มากได้น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับการการแบ่งแหละโค้ชสอนให้เหมือนกันทุกคนว่าเราเจอจุดของเรา
ครับ อืม อืม
ได้ตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนเรียนนะครับ แล้วก็หลังเรียนสำหรับพี่จอยมองว่าอะไรที่มีความแตกต่างที่สุดที่พี่จอยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือจุดที่แบบเปลี่ยนของเราหรือว่าจุดที่มีความต่างมากๆเลยระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียนนะครับ
การการควบคุมอารมณ์มันสำคัญนะคะ การที่เราอยู่โดยมีเป้าหมายอะมันดี มันจะทำให้เราอยาก
อืม
success ในทุกๆจุดที่เราได้ลงไปแข่งขันอะเราจะต้องการอะไร
อืม
เป้าของเราคืออะไร
ครับ
มันใช้ได้กับการเทรด
อืม
การใช้ชีวิต
อืม
การเล่นกีฬามันมันมันช่วยหมด
ครับ
สมมติกีฬาถ้าเราไม่ซ้อมเลยเราก็ไปตีไม่ได้ เราก็ต้อง
อืมอืมอืม
แบ่งทุกอย่างแต่ละมิติให้มันไปด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์
ครับ
ให้มัน balance ชีวิต work hard play hard อันสำคัญ
หลังจากที่พี่พี่จอยเรียนจบแล้วนะครับมุมมองต่อกราฟครับของพี่จอยเนี่ยเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ
เปลี่ยนไปมากค่ะ ก็คือทำให้เราไม่ bias เราต้องดูเทรนด์ของตลาด แล้วก็ดูว่าตอนนี้เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นข่าวแบบนู้นแบบนี้ไหม
อืม
แล้วก็จากที่เราเก็บสถิติมาช่วงนี้เป็นแบบนี้ แล้วเหมือนบางทีมันไม่เหมือนกันตลอดอะค่ะ เราจะเราจะไปยึดติดว่ามันต้องขึ้น แต่ว่า
อืม
ที่เราเรียนมามันจะทำให้เราค่อยๆดูว่าเป็นยังไง หน้ามันเปลี่ยนไหม
อืม
มันมีอะไรมา confirm ให้เราหรือเปล่า หรือว่าเราคิดไปเอง
อืมอืม อืมโอเคก็คือเรื่อง bias เลยเนาะที่พี่พี่พี่จอยแบบมองเห็นมีความแบบมุมมองของกราฟเปลี่ยนสำคัญมากๆเลยครับเรื่อง
ได้ ใช่ค่ะใช่
bias ถ้าเพราะถ้าสมมติว่าเราไม่ทันเรื่อง bias ถ้าเรา bias ผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะ <laughs> พี่จอยครับถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนเราคนหนึ่งเนาะอยากจะศึกษาเรื่องของการเทรดเนาะเป็นมือใหม่ที่กำลังเริ่มต้นกับการเทรดเลยพี่จอยอยากจะมีคำแนะนำอะไรกับเพื่อนคนนี้บ้างครับ
ใช่ อยากให้เขาก่อนที่จะเทรดเนี่ยตลาดมันไม่หนีไปไหนหรอก แต่ว่าคุณควรจะมีความรู้ก่อนที่จะเทรดสำหรับจอยจอยชอบเรียนแล้วก็แบบมีโค้ชที่ได้ซักถาม
อืม อืม
แล้วก็มีประสบการณ์
อืม
เขามี
อืม
experience ในการเทรดยังไง
ครับอืม
สอนเรายังไง แล้วก็
อืมอืม
ลองฟังดูว่าคุยกับเขาเข้าใจไหม รู้เรื่องไหม
อืม
ลองลองดูเราเราก็แนะนำโค้ชมิกเนาะ แต่ว่าถ้าให้เป็นกลางเลยเนี่ย คุณลองดูเลยว่าคุณฟังใครรู้เรื่อง ไปดูใน YouTube ก่อนก็ได้ แล้วไต่ตรองดูว่าเป็นยังไง
อืมอืม
ผลลัพธ์เป็นยังไง ถ้าถ้าถ้าแนะนำก็อยากให้มาเรียนกับโค้ชนะคะ ส่วนใหญ่บางคนจะไม่ค่อยสอนเรื่องเรื่อง mindset เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่จอยคิดว่า mindset น่าสำคัญ อย่างถ้าแบบไม่มี mindset ในการเทรดในการ money management มันก็หมดเร็ววูบเร็ว
อืม
เราต้องเอาไปใช้ในในหลายๆด้านสำหรับจอยนะ
ครับอืมโอเคครับ
ต้องอยู่แบบยั่งยืน <laughs> เราต้องอยู่ในตลาดนานๆถ้าใคร
อ่าใช่เน้นเน้น ใช่เน้นเน้นเน้นระยะยาวเน้นยั่งยืน
เลือกโค้ชที่ถูกใจเรา แล้วก็
ครับ
ศึกษากับเขาอะไรเงี้ยค่ะ จะได้มาถูกทาง
โอ อยากให้พี่จอยครับแนะนำสำหรับคนที่กำลังลังเลที่จะตัดสินใจมาลงคลาสเรียนนี้นะครับพี่จอยอยากจะแนะนำเขาว่าไงบ้างครับ
ค่ะ อยากให้คนที่จะเริ่มต้นมาเทรดนะคะ ให้มี ความรู้แล้วก็เรียนเรียนรู้องค์ประกอบรวมๆสำหรับการเทรดนะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเรียนกับโค้ชมิกอาจจะมีการสอนเรื่อง mindset การสอนเรื่อง
อืม
money management การแนะนำโบรกเกอร์จากประสบการณ์ของเขาที่เขาได้เจอมาอะไรเงี้ยจะแนะนำแต่สิ่งดีๆให้เราก็ลองดูค่ะ
อืมอืม
คิดว่าเราเราเสียเงินในการซื้อคอร์สเนี้ยเราอาจจะได้ถ้าเราสำเร็จเนี่ยมันได้เงินกลับคืนมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ได้ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าเราเปิดใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำให้มัน
อืมอืม
match กับเวลาที่เรามีอะไรเงี้ยค่ะ หรือถ้าใครมีเวลาเยอะก็ลุยไปเลย
อืม
แล้วก็ทำไปเลยเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ จะคิดว่ายังไงก็เท่าที่เห็นลูกศิษย์ของโค้ชมิ้งหลายคนนะคะ ก็ดีใจกับเขาด้วยที่เขาแบบมีเวลาแล้วประสบผลสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจอยก็เห็นเป็นเห็นเขาเป็นไอดอลอยากอยากตามเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นมาใช้เวลามากขึ้นอะไรเงี้ยในการฝึกฝนนะคะ
ครับ ครับขอสามคำนะครับให้กับคอร์สนี้หนะครับพี่จอย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เราทำได้ คุณก็ทำได้
โอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่จอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม